โอเค
พระนวโกฏเศรษฐี ก็คือ ก็เหมือนพระพุทธรูปองค์หนึ่ง มีความศักดิ์สิทธิ์ได้ ก็เพราะว่า เหมือนพระพุทธรูปเมืองไทยที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ที่มีอยู่หลายจังหวัด พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะมีเทวดารักษา อย่างเช่นหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อ วัดไร่ขิง หลวงพ่อเขาตะเคราที่เพชรบุรี พระเหล่านี้ที่ศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะมีเทวดารักษา หรือพระแก้วมรกตคู่บ้านคู่เมืองเมืองไทยที่ศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะมีเทวดารักษา พระนวโกฏเศรษฐีก็เหมือนกัน หนึ่งตัวเราต้องเป็นคนที่ มีศีลมีสัจจะมีศีลห้าบริสุทธิ์ยิ่งดีหรือถ้าทำบุญมาเยอะก็ยิ่งดี พระนวโกฏเศรษฐีก็ทำนองนั้นแล้วองค์นี้มีเหล็กไหล ฝังอยู่ใต้ฐาน ซึ่งปลุกเสกโดยพระสุปฏิปันโน องค์นี้ปี52ปี52ก็14ปีแล้ว15ปีที่แล้ว นั่นแหละทีนี้จะบอกว่าพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะมีเทวดารักษา อย่างเช่น ที่กล่าวไปแล้ว อย่างเช่นพระพรหมเอราวัณที่สี่แยกราชประสงค์ นั่นก็เทวดารักษาเหมือนกัน ที่มีคนมาบูชามากราบไหว้ วันละเป็นร้อยๆพันๆคน และมีการจ้างนางรำถวายรำถวาย นี่ก็เพราะมีเทวดารักษา พวกที่มาบูชามาไหว้กันก็จะเป็นพวกฮ่องกง สิงคโปร์ ไต้หวัน หรือแม้กระทั่งจีนแผ่นดินใหญ่ก็มาไหว้กัน เพราะเขาเชื่อว่ามีเทวดารักษาขอแล้วได้สมประสงค์ เพราะอย่างนี้ที่มีเทวดารักษา ก็ นวโกฏเศรษฐีก็เหมือนกันเหมือนกับองค์ พระรูปศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นด้วยเหมือนกันครับคล้ายๆกัน ก็คือหนึ่งเราต้องบูชา ยิ่งสวดมนต์ได้ยิ่งดี ยิ่งทำบุญถวายท่านได้ยิ่งดี หมายถึงพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่ในเมืองไทยนะ โอเคครับ